ใจนี่คือมนัสสะ มนัสสะ คือใจ ใจคู่อะไร ธรรมารมณ์ ไอ้ธรรมารมณ์ก็เป็นธรรมชาติแห่งอารมณ์นั่นแหละ นะครับ ใจกับธรรมารมณ์ แล้วใจมันอยู่ตรงไหนครับ ชิบหายละ ใจมันอยู่ตรงไหน เพราะมันอยู่ที่เขาพูดเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องของอายตนะครับ ใจคู่ธรรมารมณ์มันเป็นอายตนะนะครับ เมื่ออายตนะมันต้องหวนกลับมาถึงตาเนี่ยคู่กับรูปใช่ไหมท่านพิทักษ์ หูก็คู่กับเสียงตามันยืนยันเห็นได้รู้ได้รู้จักได้ไหม มันมีที่ตั้งของมันคือตา มันมีที่ตั้งของหูทำให้ได้ยินเสียงที่ตั้งของจมูกได้กลิ่นที่ตั้งของลิ้นได้รส เรื่องเหล่านี้ไม่เกี่ยวกับพ่อค้าแม่ค้านะครับ หรือคนทั่วไปนะฮะแต่มันเป็นเรื่องที่มันศึกษาไง มาศึกษาเหตุที่มาเพื่อความเข้าใจในการที่อธิบายเรื่องธรรมะ และอธิบายเรื่องตัวอะไรออกมาตัวตนออกมา เหมือนกับแกจะไปตกปลา แกไปตกปลา รอเหยื่อ รอปลามากินเหยื่อใช่ไหม
ครับผม
แล้วถ้าในน้ำนั้นน่ะ มันสกปรก ปลามันตายห่าหมดแล้วแกตกปลาได้ไหม
ไม่ได้ครับไม่มีปลา
คนน่ะมันจะมีความคิดแค่ไปตกปลาครับ ใช่ไหมแต่นักปราชญ์เนี่ย มันมีความคิดที่จะรักษาแม่น้ำครับ รักษาแม่น้ำลำธาร เพื่อให้ปลามันมีที่อยู่ ความคิดต่างกันไหม เพราะฉะนั้น คนน่ะมันคิดจะตกปลา หว่านแหเพื่อให้ได้ปลาอย่างเดียวแต่มันไม่รักษาแม่น้ำ ไม่เคยคิดรักษาแม่น้ำคูคลอง ไม่คิดรักษามันจะเอาปลาอย่างเดียว ปลามีไม่เดียว
ไม่มีครับ
มึงต้องไปรักษาแม่น้ำลำคลองก่อน อีกไม่นานเดี๋ยวปลาก็มาอยู่มันมาอย่างไหนไม่รู้ นะครับ ไอ้นั่นแหละธรรมะเหมือนกันมันต้องไปเรียนรู้สิ่งที่ละเอียดขึ้นแกต้องไปรักษาแม่น้ำ ลำธาร แกพยายามรักษาแม่น้ำลำธารแต่แกไม่รักษาป่า แม่น้ำลำธารจะมาจากไหน แกต้องไปปลูกป่ารักษาป่า แกรักษาป่าเพื่อให้มีปลากินแม่งมันคนละเรื่องเลยไหม แต่นั่นแหละเหตุของมันแกต้องรักษาป่าเพื่อให้เกิดลำธาร ลำธารที่สวยงามมี ความใสสะอาดเพื่อให้ปลาจะได้มีชีวิตอยู่ นะฮะ แกทำเช่นนี้เพื่ออะไรไม่ใช่เพื่อตัวแก แต่เพื่อหมู่ชนและลูกหลานของพวกแก ที่จะได้มีปลา เป็นอาหารตลอดชีวิต อยากกินปลาเมื่อไหร่เราก็ไป ตกปลา ใช่ไหมฮะ ลูกหลานน่ะมันไม่คิดที่จะรักษาต้นไม้มากมาย กะเหรี่ยงผู้หนึ่งเมื่อเช้าที่ข้าเขียนไป เขาบอกข้าว่า เขาว่ารักษาดูแลป่า ใครมาตัดต้นไม้ลำธารใครมาตัดต้นไม้ขโมยต้นไม้เนี่ย เขาจะออกไปล่ามัน ออกไปฆ่ามัน นะครับ จนเขาได้โล่นักอนุรักษ์ป่า นะตาพัดรักษาป่า คนก็ดูว่าแกเป็นคนรักต้นไม้ นะทำให้โลกมีความ ร่มรื่น มีความเย็น ฝนฟ้าตกอุดมสมบูรณ์ จะได้โล่เกียรติคุณมาติดฝาผนังบ้าน กะเหรี่ยงผู้นั้นบอกข้าว่า เขาไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้แล้วเขาไม่ได้รักป่า เขาไม่ได้รักต้นไม้ไม่ได้รักภูเขา ไม่ได้รักความอุดมสมบูรณ์อย่างที่เขาเข้าใจกันเลย แต่เขารักษาป่าเพื่อจะให้กระรอกที่ร้องอยู่ นกจะได้มาอยู่มามีที่กิน นั่นนะ จะได้มีลำธาร ฝนตกลงมาตามฤดูกาล นะครับเพื่อที่เขาจะได้ปลูกข้าวภูเขา ข้าวฟางได้ ถ้าไม่มีป่าฝนตกผิดที่ผิดฤดู ข้าว ชาวเขาที่เขาปลูกไม่ได้ข้าวเหนียวอะไร เขาไม่มีพื้นนาอย่างคนในที่ราบลุ่ม เนี่ยเมื่อมีป่า กระรอกก็มาอยู่